เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นประมาณกุมภาปีที่แล้ว ครั้งแรกเนี่ยคือที่เจอเนี่ยก็คือเป็นก้อนเนื้อ เป็นก้อนเนื้อแล้วพลอยเองก็หมอบอกว่ายังไม่เป็นอะไร แต่ต้อง follow up นะ แล้วด้วยความที่พลอยเองก็ผิดที่พลอยนี่แหละพลอยชะล่าใจ เพราะพลอยเป็นคนกลัวเข็มเจาะเลือดมากๆ เราออกกำลังกายอยู่แล้ว เราเป็นคนแข็งแรงสุขภาพเราดี เราไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก ปล่อยให้มันผ่านไปจนปีครึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตรวจอีกที ก็ผลมันออกมาว่าเนื้อเนี่ยมีการเจริญเติบโตเป็นเป็น shape ของเป็น shape มันจะแบบเป็นรูปร่างมันเป็นชัดเจนว่าเป็นมะเร็ง ผลเลือดด้วยแล้วมันก็ช็อกอะไรเงี้ย ตอนนั้นมันเจอสองข้างนะคะ ก็ข้างหนึ่งก็ไม่ชัดเจนว่าคืออะไรก็ต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ พอตรวจออกมาก็เป็นแค่หินปูน แต่ทีเนี้ยข้างซ้ายมันค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้ว ก็ได้รับการผ่าตัด มีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจมะเร็งที่พลอยเป็นนี่คือเป็น special type เป็นมะเร็งสองสายพันธุ์ คือเป็นมะเร็งเต้านม เป็นและต่อมน้ำเหลือง คือเต้านมคือ ductal แล้วก็ lobular คือต่อมน้ำเหลือง ช็อกอีกรอบ เพราะว่าพลอยบอกแล้วแล้วมันคือ stage ไหนคะ หมอก็บอกว่าเป็น stage สอง แต่ทีเนี้ยพลอยก็ถามว่าแล้วพลอยจะรู้ได้ไงว่ามันจะมันจะลามไปมากกว่านี้ เขาก็บอกว่าจะรู้ตอนผ่าตัด ตอนนั้นก็คือใจใจแป้วแล้วว่าเพราะมันก็ไม่อยากให้ลามไปอวัยวะอย่างอื่น แต่ว่าด้วยความโชคดีมันก็จบจบแค่นั้นนะคะ มันก็จบจบแค่ที่ stage สองจบที่ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็หลังจากนั้นก็ ฉายแสงรับการรักษาทานยาอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ว่าเพิ่งไปตรวจ เพท scan มาอะไรเงี้ยมาก็ไม่ไม่เจอแล้ว แต่ว่ายังยังต้องมอนิเตอร์ยังต้องตรวจยังต้องทานยาของคุณหมอเนี่ยไปอีกสักสามปี ตอนนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วกับการกินยาค่ะ